ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูแพ็คนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแพ็คก็มีชิ้นงานนะครับเป็นอาจจะเป็นชิ้นสุดท้ายที่ทิ้งทวนในเรื่องของภาคเรียนที่หนึ่งเลยนะครับก็ว่าได้เพราะว่า มันก็เป็นคาบเรียนสุดท้ายแล้วนะครับของภาคเรียนที่หนึ่งซึ่งคุณครูก็ได้สัญญากับพวกเราว่าเดี๋ยวเราจะมาฝึกวาดรูปทรงสามมิติกันนะครับต่อเนื่องจาก การที่นักเรียนได้เรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะของรูปร่างรูปทรงที่เราจะฝึกวาดในวันนี้กันเลยนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ดู วิดีโอนะครับประกอบขั้นตอนการฝึกนะครับรูปร่างรูปทรงนะครับสี่ภาพนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ฝึกแค่สี่ภาพก่อนนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ ครูนะครับ อ่ะนะครับคุณครูก็จะเริ่มจากภาพหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือเบสิกง่ายๆเลย วงกลมนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวาดวงกลมกันนะครับเดี๋ยว ลูกจะเห็นว่าคุณครูจะวาดร่างแบบเนี่ยลงเส้นเบาๆก่อนนะครับเพื่ออะไรครับคุณครูบอกย้ำทุกครั้งว่าการลงเส้นเบาๆหรือการร่างแบบเนี่ย นะครับ เป็นประโยชน์มากๆนะครับก็คือเราก็จะได้รู้ตำแหน่งของภาพที่เราจะวาดและที่สำคัญเมื่อเราลงเส้นแบบไปเบาๆบางๆลงน้ำหนักเบาเนี่ยหากผิดพลาดนะครับนักเรียนก็สามารถลบและแก้ไขชิ้นงานได้นั่นเองนะครับอ่ะนะครับตอนนี้คุณครูวาดภาพวงกลมไว้แล้วนะครับรูปทรงกลมทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูเนี่ย เว้นพื้นที่ด้านล่างเอาไว้ครึ่งหนึ่งนะครับเราจะเว้นไว้เพื่ออะไรเพื่อเอาไว้ให้เป็นส่วนประกอบของ แสงเงานั่นเองนะครับทีนี้วิธีการ ระบายแสงเงาเนี่ยให้เราจับดินสอแบบที่คุณครูเคยบอกเลยนะครับนักเรียนยังจำได้ไหมครับจับดินสอเป็นแบบแนวนอนนะครับจากนั้นให้ระบายแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยลงไปนะครับ อ่าเมื่อได้รูปร่างรูปทรงที่ต้องการแล้วตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนักเรียนก็ ให้ลองไล่เงาสะท้อนก่อนนะครับทีนี้ คุณครูขอว่า ห้ามวาดวงกลมนะครับถ้านักเรียนวาดวงกลมด้านล่างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวงกลมสองวงเลยนะครับอ่าเราวาดแค่รูปทรงด้านบนนะครับหากผิดพลาดตรงนี้สามารถลบได้ไหมครับถ้าเราลงลงเส้น เบาๆก่อนเนี่ยนะครับ อ่าครับอันนี้ครูแพ็กก็ เมื่อเราได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็เพิ่มน้ำหนักนะครับเพิ่มน้ำหนักลงไปเพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อ่ามันอาจจะไม่กลมมากนะครับ อ่าคุณครูแนะนำว่าเหมือนตรงนี้คุณครูใช้มือวาดสดนะครับแต่ว่าถ้าเหมือนนักเรียนเนี่ยนักเรียนอาจจะหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในบ้านนะครับที่นักเรียนเห็นว่าเอ้ยมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมเนี่ยเราก็อาจจะเอามาวางแล้วก็ใช้วิธีการวาดเส้น ก็ได้นะครับ อ่าครับทีนี้คุณครูก็จะลงแสงและเงานะครับนักเรียนเห็นไหมครับคุณครูก็จะลง น้ำหนักเข้มเนี่ยบริเวณด้านหลังนะครับหรือว่าจุดที่ไม่โดนแสงนั่นเองนะครับเราก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเข้าไปทีละนิดนะครับตรงนี้ก็ค่อยๆออกแรงกดเหมือนที่ลูกทำไปงานแรกเลยนะครับที่ว่าเป็นการ ไล่น้ำหนักดินสอนะครับตรงนี้อ่านะครับเราก็ทยอยใช้นิ้วเกลี่ยไปนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ลูกค่อยมา ลงเส้นให้ชัดเจนอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าตอนนี้ก็น่าจะ ได้นะครับคร่าวๆก็เป็นรูปทรงกลมนะครับ ถ้านักเรียนคิดว่าน้ำหนักมันยังไม่ชัดเจนนะครับลูกก็สามารถเพิ่มลงไปได้นะครับทีนี้อ่านะครับ ด้านที่มีลูกศรชี้มาก็คือด้านที่โดนแสงนะครับมันก็จะให้ความสว่างหน่อยครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวครูแพ็กก็จะ ยกตัวอย่างในภาพที่สองนะครับอันนี้สามารถใช้อุปกรณ์เป็นไม้บรรทัดได้นะครับอันนี้ ภาพที่สองก็คือภาพสามเหลี่ยมหรือว่ารูปทรงพีระมิดนั่นเองนะครับ รูปทรงพีระมิดเนี่ยจริงๆนักเรียนหลายๆคนเนี่ย มักจะวาดผิดนะครับมักจะวาดผิด เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะไปลากเส้นตรงนะครับต่อจาก ความ ความกว้างนะครับแล้วก็พอจะเพิ่มเส้นหนาเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยครับเดี๋ยวครูแพ็กจะเพิ่มปากกาสีแดงให้ดูนะครับเด็กๆเนี่ยมักจะวาดเส้นต่อไปแบบนี้นะครับแล้วก็ลาก แบบนี้ นะครับอันนี้คือ ผิดนะครับลักษณะของสามเหลี่ยม นะครับแบบนี้คือผิดนะครับไม่ใช่นะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวลูกลองดูตัวอย่างนะครับใครที่ทำไม่ได้นะครับก็ให้ลองย้อนดูหลายๆครั้งนะครับคลิปวิดีโอนะครับ อ่าโอเคต่อกันเลยนะครับ อ่าเราก็เส้นอ่าเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยนะครับคุณครูได้ขีดเส้นด้านล่างไว้ของทุกภาพเนี่ยอันนี้ก็คือให้แทนค่าเป็นเส้นของพื้นนะครับก็คือวัตถุ วางอยู่บนพื้นนะครับอ่าอันนี้ ทีนี้เน้นย้ำว่าเงาสะท้อนของแต่ละรูปทรงนะครับรูปอ่าวงกลมเงาสะท้อนเราก็ให้มีลักษณะเลียนแบบทรงกลมนะครับสามเหลี่ยมเนี่ยก็ให้มีลักษณะคล้ายคลึงกับ รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับก็คือ ให้เอียงลงมาด้านล่างแล้วก็มี มุมที่แหลมออกมา เล็กน้อยนะครับก็คือลักษณะเนี่ยก็คือใกล้เคียงกับรูปทรงนะครับอ่าทีนี้ก็เพิ่ม ลูกศรนะครับเป็นลักษณะ สัญลักษณ์ว่าแสงได้มาทางด้านนั้นนะครับ โอเคนะครับฝั่งด้านหลังนะครับเป็นจุดที่ไม่ได้โดนแสงนะครับเราก็สามารถลงน้ำหนักให้เข้มไปได้เลยนะครับ
ตอนไหนอะ อืมกูชาร์จ ชาร์จ
อ่าตรงนี้นะครับนักเรียนก็สามารถลงน้ำหนักให้เข้มไปได้เลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างจุดที่โดนแสงนะครับ ลูกก็ค่อยๆไล่ระดับน้ำหนักของดินสอลงไปนะครับแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยเราก็เว้นเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับสีมันก็จะได้ไม่เข้มมากนะครับอาจากนั้นเราก็อาจจะตัดแต่งเส้นให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อ่านะครับคุณครูแนะนำว่า วิธีการร่างแบบนะครับขอให้นักเรียนเนี่ยลงเส้นดินสอเบาๆไปก่อนนะครับถ้านักเรียนลงเข้มเนี่ยพอเวลาเรามาลบเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นรอยเส้นดินสอเส้นเก่าอยู่ในชิ้นงานของเราซึ่งจะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยดูแล้วสกปรกเลอะเทอะและไม่สวยงามนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ภาพอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับ ในภาพนี้เนี่ยจริงๆนะครับ นักเรียนเนี่ยคุณครูเห็นหลายคนเลยลูกจะวาดออกมาประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคุณครูเน้นสีให้ดูก่อน อ่าเมื่อเนี่ยหลายๆคนจะวาดออกมาประมาณนี้ ทีนี้พอเราใส่ความหนาเข้าไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยหลายคนอาจก็จะวาดขึ้นมาแบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะแบบนี้ถูกไหมครับ แบบนี้ผิดนะครับอ่ะแล้วก็ตัวอย่างอีกหนึ่ง ลักษณะที่เห็นบ่อยๆเลยนะครับ ที่นักเรียนวาดมาผิดก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ใกล้เคียงนะครับ เกือบถูกแต่ยังผิดนะครับ เดี๋ยวครูวาดให้ดูครับ อ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือวาดออกมาแบบนี้ อ่าหนึ่ง และมาผิดที่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผิดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ถูกต้องกันเลยนะครับ ว่าตัวอย่างที่ถูกต้องเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูขอลบสักครู่นะ โอเค มาดูตัวอย่างที่ถูกต้องกันเลย รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือการวาด รูปร่างสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นักเรียนเนี่ยเพิ่ม ขีดนะครับที่เรียกว่าสามเอียงสองตรงนะครับสามเอียงสองตรงเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูตามตัวอย่างได้เลยครับ อ่านะครับ นักเรียนก็วาดนะครับเป็นรูป รูปร่างสี่เหลี่ยมขึ้นโครงมาก่อนนะครับ อันนี้ปกติเลยนะครับ วาดไปตรงไหนที่ เป็นส่วนเกินมานักเรียนก็สามารถลบนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ เส้นที่คุณครูบอกนั่นเองสามเอียงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องเนี่ยถ้าจำเทคนิคนี้ได้นะครับ สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะครับสามเอียงสองตรงนะครับ อ่ะ สามเอียง คืออะไรนะครับ ดูตามตัวอย่างไปเลย เอียงที่หนึ่งครับ หนึ่ง เอียงที่สอง เอียงที่สาม อ่า สามเอียง นะครับหนึ่ง สอง สาม ต่อไปสองตรง เราก็ลากเส้นให้บรรจบกันครับ ก็คือเส้นตรงสองเส้นนั่นเอง อ่าอันนี้คือสูตรการวาดง่ายๆนะครับสามเอียงสองตรงนะครับ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบเลขออกนะ โอเค โอเคเราก็ใส่ลักษณะของ ทิศทางของแสงนะครับที่มาโดนวัตถุจากนั้นนักเรียนก็ใช้ดินสอครับ แรงเงาสะท้อนเลยรูปทรงนี้เป็นลักษณะของรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับเงาสะท้อนเนี่ยก็ขอให้มีลักษณะคล้ายคลึงกับสี่เหลี่ยม นะครับ อ่าไม่ใช่ว่าวัตถุเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราไป วาดเงาสะท้อนเป็นวงกลมนะครับมันก็ไม่ใกล้เคียงนะครับ อ่านะครับจากนั้นก็ใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับในส่วนด้านหลังนะครับจุดนี้ไม่โดนแสงเลยนะครับนักเรียนก็เพิ่มการลงน้ำหนักนะครับให้เข้มไปได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ไม่โดนแสง ตรงไหนที่มันเลอะนะครับเดี๋ยวลูกค่อยสามารถลบตกแต่งได้ทีหลังนะครับตอนที่เก็บรายละเอียดชิ้นงานนะครับ ฝั่งไหนที่อยู่ใกล้กับทิศทางของแสงเนี่ยเราก็ลงเบาๆไว้ก่อนนะครับลงเบาๆไว้ก่อน เพื่อให้เกิดดูความแตกต่างนั่นเองนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็ ค่อยลบตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้นักเรียนก็สามารถตัดเส้นซ้ำเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับ อืม โอเคนะครับน่าจะได้นะ นะครับอย่าลืมลองไปใช้สูตรดูนะครับสามเอียงสองตรงนะครับรับรองออกมาเหมือนเป๊ะนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวภาพสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการฝึกวาดนะครับ รูปทรงกระบอกนะครับซึ่งรูปทรงกระบอกเนี่ยดูแล้วเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่านักเรียนหลายคนก็ยังวาดผิดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ตัวอย่างเป็นอย่างไรแล้วนักเรียนจะได้ลองฝึกปฏิบัติดูอีกครั้งนะครับ รูปทรงกระบอกเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นนะครับที่วงรีนะครับวาดวงรีก่อนนะด้านบน เพื่อเป็นการกำหนดจุดนะครับกำหนดแนว ขนาดนะครับของรูปทรงนั่นเอง อ่าด้านล่างนะครับก็สำคัญนะครับ ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่นักเรียนวาดผิดบ่อยก็คือ นักเรียนเนี่ยจะไปลากเส้นตรงนะครับส่วนมากเนี่ยที่คุณครูเห็นเนี่ยนักเรียนจะไปลากเดี๋ยวขออนุญาตทำด้านนี้นะครับอ่าสมมติปึ๊บแบบนี้นักเรียนเนี่ยจะไปลากตรงนี้เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ผิดนะครับอ่า ให้ถูกต้องก็คือต้องเป็นเส้นโค้งด้านล่างนะครับเหมือนตัวอย่างเลยนะครับ โอเคครับดูต่อเลย อ่ะนะครับจุดที่ไม่โดนแสงนะครับเราก็ลงน้ำหนักไปสักเล็กน้อยนะครับจากนั้นใช้มือเกลี่ยแล้วก็ลูบไล่น้ำหนัก นะครับ มาเรื่อยๆนะครับอ่ะฝั่งนี้ก็จะเริ่มสว่างขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ โดนแสงเข้ามากระทบนั่นเอง อ่านะครับเราก็ผ่อนน้ำหนักมือลงมานะครับ โอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเงาสะท้อนด้านล่างนะครับตรงนี้นักเรียนสามารถตัดเส้นนะครับให้เกิดความชัดเจนได้เลยนะครับ โอเคนะครับตัวอย่างคร่าวๆสี่ภาพนะครับก็น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับน่าจะออกมาประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวใครที่สงสัยตรงไหนอย่างไรในแต่ละภาพนะครับลูกสามารถเปิดย้อนนะครับคลิปวิดีโอนี้กลับไปไล่ดูนะครับ ได้เลยนะครับอ่ะและฝากทิ้งท้ายไว้ใบงานชิ้นนี้นะครับ ให้ทำในสมุดวาดเขียนนะครับและนำมาส่งคุณครูในวันที่แปดและเก้าที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวคุณครูไปดูคลิปถัดไปเลย สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพผลงานที่สำเร็จเรียบร้อยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับคุณครูคิดว่าเด็กหลายๆคนนะครับนักเรียนทุกคนของชั้นป สาม เนี่ยมีศักยภาพและความสามารถต้องทำออกมาให้สวยกว่าของคุณครูแน่นอนนะครับสามารถออกทำออกมาได้สวยกว่านี้แน่นอนนะครับคุณครูเป็นกำลังใจให้และจะรอติดตามชมผลงานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ